ได้เวลาเล่นความ แสงตั้งจ้าเลย
โรงเรียนสวยงาม เนี่ยพอพญานาค
อืม โอ้มีลูกแก้วนะพิง ลูกแก้วนั่น ทำไมเมืองมันถึงอยู่ทางปื้น
พัดมาถ่ายรูปในการผังเล่นจ้ะลูก
ฮะ
เมืองมันอยู่ทางปื้น
รู้มาได้หรอ
ให้ลูก พิงให้ลูกน้อย โอ้น้องพิงพอบ่ลูกแก้วเมืองกับด้าน
เฮ้ย
เนี่ยให้จุกอยู่ตอนเนี้ยแล้วดูลูกแก้ว
สมาธิ
พิงตอนนี้อยู่ที่ไหน
ชลบุรี
ชลบุรีอันนั้นเป็นแม่น้ำหยัง พุ่น
ว่าอะไรเฮีย มาห้าห้าคบกันให้หมด
ใช่แม่น้ำไหนเหรอ
ว่าอะไรเฮีย จำไง
โอ้แคท
แอมน่ะ รู้ยักมีโก้น่ะ มีลิงอ่ะ
อืม โอ้เหมือนผ่องนี่นะ
อันนี้ก็
หลายสิบวันน่ะเป็นจะเป็นเดือน
อันนี้บนนปั้นแล้วก็เอามาส่งก็น้องบอก
อืม กะ อันนี้เขาห้องว่าสำนักสงฆ์ปฏิวัตินะ น้านนท์เขาต้องนอนนี่แหม ซาวคืนน่ะ ทำงานอยู่ตอนเนี้ย เอาเต้าแล้วเนาะปิ้งเหรอ โอ้แหมเป็นพวกก้าเป็นซาววันมาเนาะ พระฐาน
งามอ่ะนนท์
แล้วก็วิ่งถอยหลังได้ก็ น้องกำลังจะกลับแล้วนะ
โลกใบนี้ให้ทุกคนเดินถอย
อืม ตอนนี้น้องกำลังจะพาไอ้เฟิร์สไปไหน
ไปที่ไหนก็ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้